เอานะครับทุกคนผมจะบอกอยู่อย่างหนึ่งทรงผมกวนตีนไหม <laughs> พูดเล่นนะครับ ผมจะบอกอยู่อย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่ผมฉีดยาโควิดเนี่ย ขนาดผมโดนที่ไม่แรงเท่าไหร่นะชิโนฟาร์ม แล้วก็ไฟเซอร์ เข็มหนึ่งชิโนฟาร์ม2ผมฉีดแค่3เข็มนะ หลังจากฉีดแล้วมีอาการผมร่วงเยอะนะครับ ผมร่วงเยอะแล้วก็เดินอะ เหมือน เรา เดินเหนื่อยขึ้นอะ เหนื่อยขึ้นนะครับแล้วผมก็เชื่อว่านะครับที่ว่า หัวใจวายเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับลิ่มเลือดของ ลิ่มเลือดอะนะที่เราฉีดยาไปเนี่ยนะ มันน่าจะเกี่ยวนะครับนะ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะแต่หลังจากฉีดยาโควิดไป3เข็มเนี่ย รู้สึก เป็นนู่นเป็นนี่เข้าออกหาหมอเป็นว่าเล่นนะครับนะ อยากจะบอกทุกคนนะครับ ว่า มันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีอ่ะเรารับเข้าไปแล้วนะ รับเข้าไปแล้ว ทีเนี้ย แต่หลังจากผมฉีดแล้วอ่ะ ก็กินว่านล้างจืดนะ ว่านล้างจืดตอนนั้น ก็ฉีดแต่ละเข็มนี่ผมไข้เป็นเดือนนะไข้เป็นเดือน แล้วบางทีก็2 อาทิตย์ รู้สึกว่าจะฉีดไฟเซอร์เข็มที่3เนี่ย ไข้ไปประมาณ2 อาทิตย์นะครับนะ แต่ละครั้งที่ฉีดน่ะ มันเข้ากล้ามเนื้อถูกไหม แล้ว ว่านล้างจืดเนี่ยนะครับเราอย่าไปกินบ่อยนะครับเกล็ดเลือดจะต่ำ ไม่รู้นะครับแต่ผมก็ กินแบบนี้นะครับนะกินแบบนี้ มันก็เลย มีผลกับร่างกายนะเข้าออกหาหมอ เดี๋ยวเป็นฝีมั่งเป็นอันโน้นเป็นอันนี้มั่งให้นัวไปหมดนะครับ มันทำให้ร่างกายเราบกพร่องนะครับ หมอเขาก็บอกแต่มันก็ไม่ร้ายแรงอะไรหรอกแต่เรารับไปแล้วนะครับนะก็ต้องป้องกันดูแลตัวเองนะครับ นะการดูแลตัวเองยังไง นะครับ เดินให้ไม่ต้องรีบนะครับเดินแบบช้าๆบางทีนะครับเหมือนใจจะขาดเลยอ่ะถ้าเราแบบว่า เดินไวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องค่อยๆเดิน หอบตัวโยนะครับนะ หอบตัวโย จากที่เคยไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ บอกแค่นี้นะครับทุกคน ว่านล้างจืดนี้ก็อย่ากินบ่อยนะครับเดือนละแก้วก็พอนะครับนะ เดือนละแก้ว ต้มสัก2 ใบนะครับน้ำประมาณ น้ำก็เยอะๆหน่อย2 ใบ 3 ใบนะครับ เดือนละนะครับนะ ไม่ได้กินแบบ ผมเห็นบางคนต้นผงชูรสเนี่ยนะครับ กินกันจนเกล็ดเลือดต่ำอ่ะ กินกันจนเกล็ดเลือดต่ำอ่ะเพราะกินแบบหวังว่า ก็ได้แต่หวังว่านะครับนะ <laughs> หวังว่ามันจะดีขึ้นอ่ะ ก็ได้แต่หวังว่านะครับนะ เนี่ยกินอย่างที่ผมบอกเนี่ย อย่างน้อยก็ ปีนึงนะครับ ปีนึง12 แก้ว ปีนึงนะครับ เดือนละแก้ว ใส่แค่2 ใบพอ ต้มน้ำให้เดือดเลย นะครับ แล้วก็กิน นะครับ แค่นั้นแหละอยากจะบอกแต่ผมอะ ผ่าตัดไปครั้งนึงนะในชีวิตไม่เคยผ่าตัดเลยนะมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าผมไม่รู้ แล้วข่าวที่ออกว่าหัวใจวายมั่ง อะไรอะหัวใจล้มเหลวมั่งเนี่ยผมว่าน่าจะมีส่วนนะ